แด่คุณครูศรีมุกข์ ประคำสาย ศรีพิไลพักพริ้งแพรวพราว มุกเม็ดงามสกาวผ่องแผ้ว ประคำดุจดวงดาว ดารดาษ สายดังสุวรรณแพรว รายร้อยรังสรรค์
คุณครูศรีมุกข์ ประคำสาย ตำแหน่งครูวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ 22 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2503 ณ บ้านแม่แตง อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ บิดา ชื่อ นายดี คัมภีระ มารดา ชื่อ นางสร้อย คัมภีระ จำนวนพี่น้อง 3 คน คติประจำใจของครู คือ อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ 86/6 ตำบลแม่แฝก อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ ประวัติการศึกษา คุณครูศรีมุกข์ ประคำสาย สำเร็จการศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 4 จากโรงเรียนบ้านแม่แต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ถึง 7 จากโรงเรียนบ้านร่มหลวง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 โรงเรียนวัฒโนทัยพายัพ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึง 5 สายศิลป์คำนวณ จากโรงเรียนวัฒโนทัยพายัพ ระดับปริญญาตรี คณะเศรษฐศาสตร์ สาขาเศรษฐศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และคณะศึกษาศาสตร์ สาขาการสอนสังคมศึกษา แขนงมัธยมศึกษา 2 ปี จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติครอบครัว คุณครูศรีมุกข์ ประคำสาย สมรสกับคุณครูธีรศักดิ์ ประคำสาย มีบุตรธิดาจำนวน 2 คน คือ นางสาวศศิประภา ประคำสาย อาชีพทันตแพทย์ชำนาญการ และนายจตุรพัฒน์ ประคำสาย อาชีพทันตแพทย์ชำนาญการ ประวัติการเข้ารับราชการ เริ่มเข้าบรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ 15 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2527 ตำแหน่งครูสนับสนุนการสอน โรงเรียนฮอดพิทยาคม จังหวัดเชียงใหม่ สอนวิชาทำงานการเงิน และในปีพุทธศักราช 2537 ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนแม่แตง จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการทั้งหมด 36 ปี ตลอดระยะเวลา 36 ปี คุณครูศรีมุกข์ ประคำสาย ได้ปฏิบัติหน้าที่บนเส้นทางของชีวิตราชการ อย่างงดงามและมีเกียรติ ท่านคือผู้สร้างคนสร้างชีวิต สร้างจิตวิญญาณให้แก่ลูกศิษย์ ท่านได้สร้างผลงานที่มีคุณค่า และประพฤติตนด้วยความซื่อสัตย์สุจริต มีจริยธรรมและคุณธรรม ถือเป็นแบบอย่างที่ดีของลูกศิษย์ สมกับคำว่า ครู คือผู้สร้างความดี
สวัสดีค่ะ ครูชื่อศรีมุกประคำสาย รับราชการครูโรงเรียนแม่แตงมาเป็นเวลา 26 ปี ก็รู้สึกใจหายที่วันพรุ่งนี้ จะต้องหยุดการเดินทางมาปฏิบัติราชการที่โรงเรียนแม่แตง จากการที่เคยปฏิบัติมาเป็นประจำทุกวัน ก็ต้องหยุดการทำงาน เนื่องจากต้องเกษียณอายุราชการ อายุครบ 60 ปีในวันที่ 30 กันยายน 2563 ในโอกาสนี้ก็ขอขอบคุณคณะครูบุคลากรทุกท่านที่ให้ความร่วมมือร่วมใจ ให้คำแนะนำในการทำงานตลอดระยะเวลาของการทำงานในโรงเรียนแม่แตง ขอขอบใจนักเรียนทุกคนที่ฟังคำสั่งสอน ทักษะวิชาชีพที่ครูสอนนำไปประพฤติปฏิบัติในการดำรงชีวิตประจำวัน และเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพในอนาคต ในโอกาสนี้ครูขอนำคำสอนของสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ที่ท่านได้สอนไว้ว่า ถ้าไม่มีปัญหาให้คิดจะปัญญาจะพัฒนาได้อย่างไร ถ้าไม่ทำแบบฝึกหัดจะเกิดความชำนาญได้อย่างไร ก็ขอฝากข้อคิดนี้ให้กับนักเรียนทุกคน สุดท้ายนี้ครูก็ขอให้นักเรียนทุกคนจงประสบผลสำเร็จในชีวิต เป็นคนดีของครอบครัว สังคม และตัดสินใจดำเนินชีวิตไปในแนวทางที่ถูกต้อง เป็นคนที่ใฝ่เรียนและใฝ่รู้อยู่ตลอดเวลา ถ้ามีโอกาสได้เจอกันในโอกาสข้างหน้าก็อย่าลืมทักทายกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ